เกิดอะไรขึ้นกับต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์พี่น้องนะคะทำไมพ่อเอะถึงโพสต์แบบนี้ FC แฟนคลับหลายคนก็ได้เข้ามาแสดงความรู้สึกกันจำนวนมาก แล้วก็สำหรับยอดแชร์พี่น้อง หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้ง ถือว่าเป็นโพสต์ที่ FC แฟนคลับให้ความสนใจนะคะทางด้านพ่อเอะภักดีระเบียบวาทศิลป์พี่น้อง เพื่อได้มีการออกมาโพสต์ยาวถึงทางด้านต้าวหยองแบบนี้นะคะเพิ่นว่า สิ่งที่พ่อคอยประคับประคอง บังคับให้ลูกอยู่ในกรอบ พอมาถึงวันนี้พ่อก็ภูมิใจกับผลของการที่บังคับลูก นี่คือผลที่ได้รับตลอดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เป็นลูกพ่อสามปีกว่า อยู่ใต้ปีกพ่อตลอดเวลา บัดนี้ถึงเวลาที่ลูกจะต้องฝึกบินเอง ทางไหนดีพ่อก็ได้บอกแล้ว อันไหนดี อันไหนชั่ว พ่อสอนแล้ว ทีนี้จะเป็นการใช้ชีวิตจริง ตัดสินใจด้วยตัวเอง ต้องเป็นผู้ใหญ่ในการใช้สติแก้ปัญหา และดำเนินชีวิตของตัวเอง พ่อสอนเสมอ คนที่มีพระคุณสำหรับลูกคือ พี่แม่แม่ FC ทุกคน มีพ่อถ้าไม่มี FC ลูกก็ไม่มีวันนี้ มี FC แต่ไม่มีพ่อก็สามารถมีวันนี้ได้ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ลูกมาถึงจุดนี้ในระยะเวลาไม่นานสำหรับเด็กบ้านนอกคนหนึ่งไม่มีการศึกษา ไม่มีความสามารถ มีทุนแค่ความไร้เดียงสา ตามประสาเด็กยังไงก็ฝากเมตตาลูกตลอดไปด้วยนะครับ นี่คือผลงานของความอดทนในการอยู่ใต้ปีกพ่อ ได้แก่ ต่อเติมบ้านหลังเก่า ส่งเงินให้พ่อแม่ใช้ทุกเดือน ซื้อที่นาหกไร่ ซื้อมอเตอร์ไซค์สองคัน ซื้อที่นาคืนให้พ่อสองไร่ ซื้อที่เข้านาสองไร่ ซื้อควายให้พ่อเลี้ยง ซื้อรถกระบะให้พ่อแม่ไว้ใช้ สร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่ ซื้อบ้านแถวคลองเจ็ด ซื้อรถคันล่าสุดและมีเงินเก็บนิดหน่อย หนูอายุสิบหก หนูรับผิดชอบ เป็นเสาหลักของครอบครัว หนูทำได้ หนูอดทนมาก ต่อไปใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับลูก สู้ต่อไปครับพนาพี่น้องนะสำหรับโพสต์โพสต์นี้ก็ถือว่าเป็นโพสต์ที่ยาวเหยียดมากเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางด้านพ่อเอะภักดี พ่อผู้ให้ นะคะสำหรับทางด้านต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์พี่น้องนะคะ ใครจะไปคิดว่า เด็กน้อยคนหนึ่งนะคะที่ว่าอายุบ่ทันได้หลายเนาะพี่น้องเนาะเป็นเด็กน้อยบ้านนานี่ล่ะพี่น้องนะคะเป็นเด็กน้อยบ้านนาที่ว่าการศึกษากะบ่ได้มีนะคะแต่ สำหรับทางด้านพ่อเอ๊ะภักดีก็รับเขามากะได้ให้โอกาสสำหรับทางด้านต้าวหยองนะคะทางด้านพ่อเอ๊ะเพิ่นก็ว่า อยู่ภายใต้ปีกมาตลอดนะคะอยู่ภายใต้ปีกมาตลอดไม่เคยออกนอกลู่นอกทาง สิ่งไหนดีพ่อบอกหมด สิ่งไหนชั่วพ่อบอกให้หลีกเลี่ยงนะคะสำหรับพ่อเอเพิ่นกะนี่ละฝึกสอนลูกนะคะแนวใดที่ดีนะคะเส้นทางใดที่ดีกะแนะนำลูก แนวทางใดที่ว่าบ่ดีนะคะเพิ่นกะบอกกะค่อยเตือนเนาะพี่น้องเนาะจนทำให้ทางด้านต้าวหยองนี่ ตอนนี้นี่อดทนเก่งมากๆนะคะเขาก็รู้นะคะว่าสำหรับต้าวหยองนี่พ้อกับกระแสดราม่ามาหลายรูปแบบแฮงหลายคนว่าเด็กน้อยอายุส่ำนี้นี่นะคะแต่ว่าต้องมาพ้อกับกระแสดราม่าที่ว่าหนักขนาดนี้นี่มันก็เกินไปบ่นะคะเป็นหยังคือบ่คอยบอกคอยสอนไปสำหรับคนที่มาว่าให้ต้าวหยองแบบนั้นแบบนี้นี่นะคะเพิ่น คือบ่นึกถึงใจเขาใจเรานะคะสำหรับต้าวหยองก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่นี่แหละนะคะอยากสิมีเส้นทางนะคะในเส้นทางนี้นะคะเส้นทางที่พ่อเอเพิ่นได้วางไว้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นี่ล่ะพี่น้องสำหรับพ่อเอเพิ่นก็บอกก็สอนนะคะหม้องใดที่ดี อันใดที่ดีนะคะก็ให้ไปในทางแบบแบบนั้นเด้อนะคะอันใดที่บ่ดีก็อย่าสะไปนะคะนี่แหละพี่น้องสำหรับในตอนนี้นะคะพ่อเอเพิ่นก็ว่า ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ทางด้านต้าวหยองนี่จะต้องออกไป สู้ด้วยเจ้าของนะคะออกไปสู้ด้วยเจ้าของนะคะออกไปนี่ละตัดสินใจเองนะคะอันไหนดี อันไหนที่บ่ดีนะคะต่อไปนี้สิให้ตัดสินใจเองพะนะพี่น้องก็ต้องมารอเบิ่งสำหรับการเติบโตนะคะของทางด้านต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์เจอ FC แฟนคลับหลายคนก็พร้อมที่สิเบิ่งและก็ส่งกำลังใจนะคะพร้อมที่สิอยู่เบื้องหลังนะคะคอยส่งกำลังใจคอย support นะคะสำหรับทางด้านต้าวหยองเนาะพี่น้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะอีกหนึ่งคนที่มี FC แฟนคลับเยอะมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะบ่ว่าสิในเรื่องของหน้าตาเองก็ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของเสียงเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็การเต้นนี่ถือว่าบ่ธรรมดาสำหรับทางด้านต้าวหยอง ระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องนะคะนั่นล่ะพี่น้องในตอนนี้นะคะก็เพิ่นก็ได้ปูทางไว้แล้วนะคะเพิ่นได้ปูทางไว้แล้วเพิ่นได้บอกเบิดอันไหนดีอันไหนบ่ดีเพิ่นได้บอกเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่นี่ล่ะ รอดูลูกนะคะรอดูลูกบินนะคะตอนอ่านี่ล่ะพ่อก็ฝึกบินแล้วเนาะพี่น้องเนาะเหลือแต่ว่านี่ล่ะให้ลูกได้หัดบินเองนะคะทางใดดีก็ไปทางใดบ่ดีก็อย่าไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางด้านพ่อเอ๊ะนะคะก็ถือว่าเป็น พ่อผู้ให้นะคะเป็นพ่อผู้ให้จริงๆ ตอนนี้สำหรับทางด้านต้าวหยองพี่น้องก็ได้มี หลายอย่างนะคะบ่ว่าสิเป็นที่นานะพี่น้องซื้อบ้านให้พ่อแม่อยู่นะคะแล้วก็ซื้อรถให้เจ้าของนะคะแล้วก็ซื้ออิหยังอีกหลากหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่อายุส่ำนี้แต่ว่ามีหลายอย่างขนาดนี้ก็ถือว่าบ่ธรรมดาแล้วศิลปินพี่น้องทุกคนนั่นละนะคะกว่าจะมีวันนี้ได้มันไม่ง่ายเลยนะคะกว่าสิผ่านเรื่องดราม่ากว่าสิผ่านเรื่องราวอุปสรรคนะคะกว่าสิมาฮอดมื้อนี้นี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆนะคะบ่แม่นเรื่องง่ายๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ FC แฟนคลับพี่น้องนะคะคันถ้า FC แฟนคลับบ่มีนะคะก็ส่ำนกบินอยู่ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะคันถ้ามี FC แฟนคลับก็นี่ละนะคะพร้อมที่สิสนับสนุนบ่ว่าสิไปอยู่ไสนะคะก็นี่ละนะคะเหมือนเหมือนเฮาบินแล้วมีเพื่อนร่วมทางจังซี่พี่น้องนะคะสำหรับ FC แฟนคลับของ ต้าวหยองก็ถือว่าบ่ธรรมดาพ่อฮักแม่ฮักเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ละพร้อมที่สิไปสนับสนุนไป support นะคะนี่ละพี่น้องนะคะก็สำหรับ FC แฟนคลับนะคะก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณนะคะถือว่าเป็นผู้มีพระคุณนะคะนั่นละพี่น้องสำหรับ ต้าวหยองก็เชื่อว่าเพิ่นบ่ลืมผู้ใดดอกพี่น้องสำหรับ FC แฟนคลับทุกคนนะคะเพิ่นบ่ลืมผู้ใดนะคะคนที่คอยผลักดันคนที่คอยสนับสนุนนะคะเพิ่นบ่ลืมผู้ใดดอกพี่น้องนะคะเชื่อว่าเพิ่นบ่ลืมผู้ใดอย่างแน่นอนถือว่าเป็นศิลปินที่กตัญญูนะคะกตัญญูแล้วก็อยู่ภายใต้ปีกของทางด้านพ่อเอ๊ะมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยออกนอกลู่นอกทางนะคะแนวใดที่วางไว้นะคะก็ไปตามแนวที่พ่อเอ๊ะได้วางไว้เนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะที่น่าสนับสนุนมากแล้วก็มาเบิ่งพี่น้องสำหรับความคิดเห็นของ FC แฟนคลับนะคะมีความคิดเห็นว่าจังใดนะคะปลื้มใจแทนพ่อเอ๊ะค่ะเห็นความสำเร็จของลูกพ่อผู้สร้างพ่อที่น่าสรรเสริญอย่าลืมพ่อเด้อจ้า ต้าวหยองความกตัญญูจะทำให้หนูเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปเด้อพะนะพี่น้องสุดยอดค่ะยอดเยี่ยมเลยครับนะคะอ่านแล้วน้ำตาสิไหลนะคะดีใจกับพ่อและก็ลูกชายขอให้เป็นคนดีของพ่อกับแม่ทั้งสองนะคะนี่นะคะขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะที่ดูแลและคอย support สำหรับ ต้าวหยองมาโดยตลอดพะนะพี่น้องนะคะสุดยอดค่ะคุณพ่อแห่งชาติพะนะพี่น้องนะคะ ต้าวหยองเก่งมากๆค่ะนะคะเพราะว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะพ่อคือที่สุดนะคะพ่อคือแบบอย่างที่ดีของลูกชื่นชมพ่อค่ะนะคะนี่หลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีก็แสดงความยินดีกับทางด้าน ต้าวหยองนะคะแล้วก็นี่ล่ะพี่น้องหลังจากนี้เส้นทางหลังจากนี้เราก็ค่อยเบิ่งการเติบโตนะคะเส้นทางหลังจากนี้นี่เพิ่นสิไปในลักษณะจังไดเนาะพี่น้องเนาะจะ FC แฟนคลับหลายคนก็พร้อมที่สิสนับสนุนเพิ่นนะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ